สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้ เราก็อยู่กับคุณมูลเช่นเดิมนะครับ เป็นอเมริกาสีแดงนะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาคุณทีทีนะครับ เป็นอิรักสีน้ำเงินนะ แล้ววันนี้เล่นอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Divide Freezes Over นะฮะ เป็นเวอร์ชัน Pre-Capture ด้วยนะครับ ซึ่งคุณจะได้เป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน สอง บ่อในช่วงต้นเกมเลยนะฮะ และคุณสามารถเลือกได้นะครับว่าคุณจะสร้างโรงเก็บแร่ตรงไหนนะครับ อาจจะเป็นตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะฮะ หรือจะเป็นตรงนี้กับตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าสร้างใกล้ฐานของคุณก็จะดีกว่านะฮะ เว้นแต่ว่าคุณอยากจะอยากจะทำอ่า proxy นะฮะ นี่ โอเคครับ ทั้งสองฝ่ายไม่เล่น proxy นะฮะ สร้างอยู่ในฐานตัวเองเลยนะครับ อ่า จังหวะนี้แล้วยังไง สีแดง ยังไม่สร้างอะไรนะฮะ มีแต่หมาออกไปสเกลก่อนนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินก็เช่นกันนะฮะ จริงๆอยากจะให้ทั้งสองฝ่ายนี้สลับสีกันเหลือเกินนะครับผม โอ้ เห็นแล้วมันรู้สึกขัดใจนะฮะ <coughs> โอเค บริเวณตรงกลางเนี่ยก็มีพลอยให้เก็บนะครับ คุณสามารถที่จะเอา เอ็ม ซี วี มากางแล้วก็สร้างโรงเก็บแร่ก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะว่ามันจะถูกทำลายได้ง่ายๆนะใน map นี้ และ map นี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน map ยอดนิยมของผู้เล่น Red Alert สอง ในปัจจุบันนี้เลยนะฮะ อ่า แต่ว่าเวอร์ชันนี้นี่เป็นเวอร์ชัน Ladder ของ ไอ เอ สอง นะฮะ ก็คือยังเป็น map ที่อยู่ใน map pool ของการเล่น Quick Match หรือว่า คิว เอ็ม นั่นแหละ ก็คือการลง rank นะฮะของ ซี เอ็น ซี Net ในซีซั่นปัจจุบันนี้นะฮะ และก็น่าจะอยู่ไปอีกนานเลยนะฮะ โอเค ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้ proxy โรงรถนะฮะ มาแล้วนะครับตรงนี้ แล้วฝั่งสีแดง อ่า เป็นโรงเก็บแร่นะฮะ อ่า โอเค มีกริซลี่กันบ้านไว้อยู่หนึ่งคันนะฮะ แล้วแมงมุมก็มานะครับ จังหวะนี้ Rocketeer มาแล้วนะครับ ยังไงครับ กริซลี่ยิงไปดอกหนึ่งไม่ได้นะฮะ เรียบร้อยครับ แมงมุมเข้าไปแล้วต้องเอา Rocketeer มายิงทิ้งนะครับ ดีนายไปก่อนเลยนะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินไม่เข้าบุกตรงๆนะครับ จะมายิงรถเก็บแร่นะฮะ ยังไงครับ ฝั่งสีแดง โอ้โห มีพีบ็อกแล้วพีบ็อกมันยิงอะไร พีบ็อกยิงหมานะฮะ พีบ็อกยิงหมานะครับ เรียบร้อยครับ หมาตายหมดแล้วนะฮะ เหลือแต่รถถัง แล้วยังไงตรงนี้มี Flak Track มาด้วยหนึ่งคันฮะ อ่า จริงๆแค่คันเดียวก็เพียงพอแล้วนะ โอ้โห โรงทหารอยู่นี่แล้วสร้างหมาในกว่าหมามันจะวิ่งไปถึงนะ จริงๆนี่ควรสร้างโรงทหารไว้ตรงนี้ด้วยนะ จะได้ปั๊มหมาแบบเอามาพร้อมกันกับรถถังเลยนะ ประมาณนั้น ส่วนฝั่งสีแดงตอนนี้ตังเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะฮะ หกพันกว่าเลยนะครับ Battle Lab อาจจะต้องมานะฮะ ดูทรงแล้ว Rocketeer Rocketeer เข้าไปเจอ Flak สอยนะครับ ถอยก่อนครับ ถอยถอย เออ อย่างนั้นแหละฮะ ดีมาก อืม จริงๆพูดไปเขาก็ไม่ได้ยินหรอก <laughs> ผมไม่ได้เปิดไมค์นะฮะ เออ นั่นแหละครับ แต่ว่าฝั่งสีแดงตรงนี้ส่ง จี ไอ ไป drop น่าจะ drop แถวนี้ละมั้งเนี่ย ทำกำลังเสริมเพื่อป้องกันบ้านตัวเองนะฮะ อ่า ใช่จริงๆด้วยนะครับ ตรงนี้ว่าไงครับ หอปริซึมมาแล้วนะครับ ชาร์จแล้วแต่ยังไม่ได้ยิงนะฮะ อือหือ อือหือ ยังไงครับ โอเค จังหวะนี้ โอ้โห เข้ามาแล้ว ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือกะแรกเลยเหรอครับ โอ้ เอาไรโน่แลกกับกริซลี่เดี๋ยวนะ แล้วฝั่งสีแดงเขามีหอปริซึมอยู่นะครับ ไม่ได้นะฮะ ต้องถอยก่อนนะครับ ไม่ ไม่งั้นไม่ ไม่ ไม่ไหวนะฮะ จังหวะนี้ โอเค แล้วยังไงครับ ฝั่งสีแดง เหมือนจะไล่ตามนะครับ ผม ผมไม่แน่ใจนะว่าสีแดงเห็นหรือเปล่านะว่าสีน้ำเงินเข้ามา proxy อยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า แต่ว่าจังหวะนี้นี่คือ โอ้โห เข้าตะลุมบอลกันแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงก็เอากริซลี่แลกเลยนะฮะ จังหวะนี้ อือหือ แล้วไงแล้วกริซลี่ โอ้โห เหลืออยู่สามคัน สองคัน เออ สามคันนะฮะ ตอนนี้เอามีมาเติมอีกนะครับ โอเค ได้อยู่นะฮะ แต่ว่าจังหวะนี้สีแดงอาจจะต้องถอยก่อนนะครับ แต่เขาก็ไม่ถอยนะครับ เขาสู้สุดชีวิตนะครับ วิ่งไปวิ่งมานะครับ หลอกล่อเผื่อที่จะจุกหลบลูกกระสุนได้อะไรอย่างงี้นะฮะ อ่ารถถังในเกม Red Alert สองนี่มันหลบได้นะ ลูกกระสุนมันหลบได้นะครับ มันมีโอกาสที่คุณจะ เอ่อ ที่คุณจะหลบได้แหละ แต่ว่าเกมภาคสามนี่มันหลบไม่ได้นะ เพราะว่า อ่า รถถัง รถถังในเกม Red Alert สามนี่คือมันไม่มี projectile นะครับ คือยิงปุ๊บโดนปั๊บเลยนะ นั่นเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงเอา Rocketeer หนีตายขึ้นไปก่อนนะฮะ จังหวะนี้ โอเค ส่วนรถถังที่เหลือก็อยู่นี่นะครับ คอยเตรียมตัวสู้กับกองทัพฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ มาแล้วนะครับ โอเค ลงเนินมาเลยนะฮะ จังหวะนี้ แล้วยังไงครับ มายิงพื้นเล่นนะครับ แล้วตรงนี้ฝั่งสี สีน้ำเงินเข้ามาแล้วฮะ โอเค เข้าปะทะกันไม่เห็น Flak นะครับ สั่ง Rocketeer เข้าต่อเลยนะฮะ จังหวะนี้ แล้วยังไงครับ Flak มาโดน Grizzly สอยไปเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ตรงนี้ผมว่าสีแดงได้เปรียบนะครับ ตรงที่เขายังมี Rocketeer อยู่นะ แล้วตรงนี้ Flak Track ไหม Flak Track จริงๆด้วยนะครับ ต้องถอยก่อนนะฮะ สู้ไหวไหมครับ จำนวนสู้ไม่ไหวนะครับ โอ้ สองคันนี้สู้ไม่ไหวแน่นอนฮะ เข้าไปก็มีแต่ร่วงกับร่วงนะครับ ถ้าไม่ถอยนี่ไม่ได้นะ มาตรงนี้ยังไง โอเค รอดอยู่นะ ฝั่งสีน้ำเงินโรงรถ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สามโรงนะฮะ ผลิตแบบเร็วมากนะครับ ส่วนฝั่งสีแดงก็มีอยู่แค่สองโรงนะฮะ ต่อไปแบบทุยต่อไป Battle Lab เลยก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ เออ ยังไง Rocketeer มาตรงนี้ ทำ damage ไปได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องถอยก่อนนะ เพราะฝั่งสีน้ำเงินนี่เขาดึง Flak มานะฮะ โอเค เดี๋ยวรถถัง Grizzly ก็ต้องถอยด้วย อ่ะ แล้วก็มีอาการกระตุกของสัญญาณอินเทอร์เน็ตเล็กน้อยนะฮะ โอเค สัญญาณกลับมาแล้วนะครับ ช่วงนี้เน็ตก็ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ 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 ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะ ฝนก็ไม่ตกนะครับ แต่ว่ามีเมฆนะ เออ เป็นไปได้นะครับ ที่เมฆมันอาจจะดูดซับสัญญาณอินเทอร์เน็ต <laughs> พูดไปเรื่อยนะ จังหวะนี้ โอเค แล้วยังไง ฝั่งสีแดง โอ้โห มีกองทัพทหาร จี ไอ ด้วยนะฮะ เป็น จี ไอ Grizzly แล้วก็ Rocketeer นะครับ มีหมาด้วยนะฮะ สี่ห้า ตัว ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนี่มีแต่รถถังนะครับ กับเอ่อ Flak Track นะฮะ แต่ว่าเขาไม่เล่น Desolator เลยนะ เนี่ยแล้วคือฝั่งสีแดงเขาเล่นทหารแล้วนะ มีทั้งทหารทั้งหมานะครับ Desolator ผมว่าจำเป็นต้องมาแล้วนะฮะ คือปั๊มพื้นทีเดียวเนี่ย จี ไอ ละลายหมดแน่นอนฮะ เรียบร้อยแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงก็ได้โอกาสนะครับ เข้ามายิงโรงรถเลยนะ จังหวะนี้ Flak Cannon ก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ไฟดับนะครับ โอเค ไฟคืนมาแล้วนะ ต้องถอยก่อนนะ จังหวะนี้ มารวมพลกันตรงนี้นะครับ จี ไอ ตั้งป้อมเลยนะครับ โอเค ลุกแล้วฮะ เดี๋ยวยังไงครับ ยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินไม่เข้านะฮะ ตรงนี้ อือหือ โอเคครับ จังหวะนี้ เอ้า เข้าประชิด โอเค ยิงโรงรถ ขายโรงรถทิ้งได้แล้วนะฮะ ก็อย่างน้อยก็ได้ตังค์คืนนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห เข้ามา มีรถเก็บแร่สู้ชีวิตด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ แตกไปตามระเบียบนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ยังไม่กล้าเข้านะฮะ แต่อย่างนี้นี่มันจะเสียเปรียบนะครับ มันจะโดน จี ไอ ยิงทิ้งหมดนะฮะ จังหวะนี้ โอ้ มีการสร้างลานซ่อมด้วยนะครับ เขาจะทำอะไรครับ สร้างลานซ่อมอันนี้คือสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะซ่อมรถใช่ไหมฮะ หรือว่าสร้างขึ้นมาเพื่อปลดล็อก เอ็ม ซี วี ครับ คือคุณจะสร้างฐานใหญ่เพิ่มอีกที่หนึ่งว่างั้น ไม่น่าใช่นะฮะ โอเค แล้วตรงนี้ยังไงครับ อ้าว ฐานสีน้ำเงิน โอ้โห เหลือแต่ป้อมสอยนะฮะ แล้วกองทัพไปไหน กองทัพอยู่นี่นะครับ ขึ้นมาเจอหอปริซึมนะครับ ยิง โอ้โห มาอีกหนึ่งหอนะครับ อื้อหือ แล้วมันส่งพลังให้กันไม่ได้ด้วยนะครับ มันเกินระยะนะครับ โอ้โห ดุเดือดมากเลยนะตรงนี้ มายิงรถเก็บแร่ รถเก็บแร่ก็วาร์ปหนี แล้วคันนี้หนีทันไหมครับ หนีทันอยู่นะครับ แต่หนีเข้ามาตรงนี้ โอ้โห แล้วโรงเก็บแร่เกือบพัง แล้วฝั่งสีน้ำเงินย้ายมายิงโรงรถด้วยนะครับ แล้วฝั่งสีแดงกองทัพสีแดงอยู่ไหนหมดครับเนี่ย มีป้องกันบ้านอยู่ไม่กี่คันนะครับ แล้วก็อ๋อฝั่งสีแดงส่งมาเข้าบ้านสีน้ำเงินนะครับ เรียบร้อยครับ วิ่งผ่านรถเก็บแร่เลยนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินออกแมงมุมมาด้วยนะครับ อย่างเดือดเลยครับ โอ้แมงมุมโดดเข้าไปแล้วนะ ไม่มีการสกัดแมงมุมไว้ด้วยนะครับ แล้วฐานใหญ่ก็ไม่ได้ขายทิ้งด้วยนะครับ ปล่อยให้มันแตกเลยนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินน่าจะแพ้นะฮะ ดูทรงแล้ว โดนแมงมุม แต่ว่าแมงมุมเข้าหมดทุกคันเลยอะ อ๋อ แล้วฝั่ง ฝั่งสีน้ำเงินไม่เหลือโรงรถแล้ว โอ้โห ยังไงก็ต้องยอมแพ้นะฮะ ฝั่งสีแดงเนี่ยคือเขายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณมูลฝั่งสีแดงนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอที่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่เห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ